ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มาพบพ้อช่องครัวข่อยเองกะหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินอีกตามเคยครับผม มื้อนี้ภูมิใจเสนอครับพี่น้อง หมกกบนาครับพี่น้อง หมกกบนาแข็งๆเลยพี่น้องครับผม หมกกบนาใส่กล้วยอ่อนครับ ใส่หน่วยกล้วยอ่อนครับผม มีผักหลายอย่างครับวันนี้ครับผม นี่ ผักชีลาว มะเขือครับผม ผักกวางตุ้งนะครับ หอมรวมครับ นี่ครับ หลายๆอย่างครับผม มาแซ่บๆกันครับผม ข้าวเหนียวครับผม มา มา เว้าหลายยายห่างพี่น้อง คุยคำแรกนะครับผม นี่ ไปครับผม สวบครับพี่น้อง โดด ใส่ช้อนเลยครับ ห่อเลยใบยอครับพี่น้อง กบนาแท้ๆเลยครับพี่น้อง กบนา มันไปสูบบ่อครับ ไปสูบบ่อจับปลา ได้กบตัวหนึ่งครับ เลยเอามาหมกกินครับ คิดอยากกินหมกนะครับผม ยอดครับ นะครับผม คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจครัวข่อยเองเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผม ไปครับ สวบ ครัวข่อยเองเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผม ไปครับ สวบ